สวัสดีครับเพื่อนๆ เจแปนมาเสะมาแล้วครับ แล้วก็ข่าวดีนะฮะ เชฟเริ่มอาการดีขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นคลิปนี้อาจจะมีเชฟโผล่มาบ้างนะครับ หลังจากที่ไม่ได้โผล่มาแบบหลายคลิปแล้วนะครับผม แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ระหว่างทางนะครับที่จะไปจังหวัดชิกะกันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดฟุกุย ใครที่ดูตอนก่อนหน้านี้มานะฮะ ก็คือเรามาเที่ยวนะฮะทางฝั่งของโทยามะ ทางฝั่งของคานาซาวะ แล้วก็ลงมาที่ฟุกุยจนถึงที่เรากำลังจะไปนี่คือชิกะนั่นเองนะครับผม จังหวัดชิกะนี่อยู่ในคันไซนะฮะ ถ้าเกิดถามว่าจังหวัดนี้มีอะไรโด่งดังจะมีสองอย่างนะครับ ก็คือปราสาทฮิโคเนะนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทะเลสาบบิวะนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าทะเลสาบบิวะเนี่ยเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นด้วย โอ้โห แต่ว่าวันนี้อากาศไม่ดี ถ้าจะแย่ไม่รู้จะได้แวะไหนหรือเปล่า เพราะตอนนี้เวลามันล่วงเลยมาจะเป็นช่วงบ่ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารีบตรงไปที่ปราสาทฮิโคเนะกัน ดูซิว่ายังเหลืออะไรให้เราบ้างนะครับ ทางระหว่างฟูกุยตรงไปที่จังหวัดชิกะนะฮะ ก็จะต้องผ่านขุนเขานะครับ ก็สวยดีนะ มันเหมือนมีไอน้ำลอยขึ้นด้วยนะ เพราะวันนี้มีความชื้นสูงมากเนื่องจากฝนตกทั้งวันเลยนะครับ ถึงแล้วคุณผู้ชมนี่ทางเข้าปราสาทฮิโคเนะนะครับ ก็เรียกว่าเราจะขับรถเข้าไปในกำแพงปราสาทกันเลยทีเดียว ว้าว แล้วก็เกิดดูเมืองข้างๆนี่ก็คือแบบเหมือนเป็นแบบบ้านเมืองโบราณนะฮะ เท่มาก ถ้าเกิดใครจำกันได้นะฮะว่าเราเคยมาถ่ายชุดกิโมโนแต่งงานกันด้วย ร้านจะอยู่บนถนนเส้นนี้แหละครับ เป็นถนนที่แบบเป็นถนนช้อปปิ้งนะฮะที่อยู่ด้านหน้า ตัวปราสาทนะครับ และเป็นแบบบ้านเรือนแบบญี่ปุ่นโบราณนะฮะ ที่จอดรถของตัวปราสาทฮิโคเนะนะฮะอยู่ด้านในอาณาเขตของ <laughs> ปราสาทเลยนะฮะสุดยอด เรียกได้ว่าใครจอดรถ หนึ่งพัน เยนแพงนิดนึงนะครับ แต่ว่าเดินเข้ามาปั๊บเนี่ยถึงทางเข้าปราสาทเลย นี่เราเจอตู้ไปรษณีย์โอ้โห ลายปราสาท ฮิโคเนะเท่มากเลย แล้วก็พอออกมาจากที่จอดรถปั๊บเนี่ยก็ถึงทางเข้านะฮะอาณาเขตของตัวปราสาทชั้นในแล้ว ข่าวดีคุณผู้ชมครับ พอเราเข้าตัวปราสาทปั๊บเนี่ยนะฮะมันจะมีเวลาที่แบบน้องมัสคอตของปราสาทฮิโคเนะเนี่ยนะฮะมานะฮะชื่อว่า hikonyan ได้เจอแล้วเชฟที่หน้าทางเข้ากำลังแสดงโชว์อยู่เลยนี่ อันนี้คือมัสคอตนะฮะของปราสาทฮิโคเนะนะครับ ชื่อ hikonyan อ่ะมาดูชัดๆดีกว่านะฮะน้อง hikonyan น่ารักจังทำอะไรอยู่ <laughs> อ่ะดูน้องเขาแสดงต่อนะฮะนี่อ๋อมีแปรงขนด้วยแปรงขน <laughs> นี่ hikonyan จะไปแล้วนะครับ หมดรอบเวลาแล้ว <chuckles> ไปแล้ว <chuckles> ไปแล้ว ไปไหนอะ อ๋อ เขาจะ bye bye ตรงนั้นนะฮะ อ๋อ <chuckles> โอเค อ๋อ นี่นะฮะเขายืนส่งคนมาดูนะครับ อ่า bye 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 คุณผู้ชมครับ พอเราออกมาปั๊บเนี่ยเขาปิดประตูเลย อันนี้คือที่อยู่ของ hikonyan เหรอเนี่ย เออ สุดยอด นี่แล้วมีตัวมัสคอตตรงนี้ให้ได้ถ่ายรูปนะฮะ แล้วก็ฝั่งขวามือจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ แล้วก็ซ้ายมือจะเป็นทางเข้าไปในตัวปราสาทนะครับ ซึ่งทางเข้าเนี่ยจะเสียค่าเข้าอีกคนละ แปดร้อย เยนนะครับ เป็นค่าเข้าปราสาทนะครับ ก็คือพอเราดู hikonyan เสร็จแล้ว จริงๆอ่ะตั้งใจจะมาหามาสคอตแหละครับ ที่จริงแต่ก็ไม่ได้จะเข้ามาดูปราสาทอะไรหรอก เพราะฉะนั้นตอนนี้มันเย็นมากแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินที่โรงแรมไม่ทันกัน เพราะฉะนั้นต้องขออนุญาตเราจะไม่ได้เข้าไปในตัวปราสาทนะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดใครมีเวลาเนี่ยก็คือสามารถมาซื้อตั๋วคนละ แปดร้อย เยนนะครับ แล้วก็เดินเข้าไปทางเข้าปราสาทได้เลยนะครับผม ก็เอาเป็นว่าถือว่านี่คือปราสาทของฮิโคเนะนะฮะในจังหวัดชิกะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของอ่าจังหวัดนี้นะครับ อีกหนึ่งสัญลักษณ์นั่นก็คือทะเลสาบบิวะนะฮะหรือว่า Biwako Lake Biwa นั่นเองนะครับ ซึ่งคืนนี้นะครับเราจะพักกันที่ Lake Biwa Otsu Prince Hotel นะครับโรงแรมเนี้ยเนี่ยมันอยู่ริมทะเลสาบบิวะเลยเออจากห้องเนี่ยเราจะเห็นวิวทะเลสาบเลยนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวโรงแรมนี้ให้กับเพื่อนได้ชมด้วยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา move ออกจากตัวปราสาทนี้กันก่อนดีกว่านะครับ ก่อนขึ้นรถนี่ทางเดินผ่าน เฮ้ยมันมีเรือด้วยเพื่อนๆตกใจ โห <chuckles> นี่เขามีแบบทัวร์ร่องเรือนะฮะในคูคลองรอบปราสาทด้วยนะฮะ เฮ้ย เก๋ๆเลยอ่ะ คุณผู้ชมครับในที่สุด โอ้โห รถติดมากกว่าจะถึงพระอาทิตย์เกือบตกดินแล้วนะครับ เห็นแท่งสูงๆอันนั้นไหมฮะตึกนั่นเลย อันนั้นแหละครับคือ Prince Hotel ที่นี่นั่นเองที่อยู่ติดทะเลสาบบิวะนะครับ ดูใกล้ๆนี่ครับสวยมาก โอ้โห ถึงแล้วลากกระเป๋าไปด้วยนี่นะครับ Prince Hotel ที่อยู่ติดทะเลสาบบิวะ จังหวัดชิกะ โห น่าจะเป็นตึกใหญ่ที่สุดในย่านนี้แล้วนะครับ ว้าว เข้ามาแล้วครับผม โห ใหญ่มาก โห ใหญ่มากที่นี่ แล้วก็ล็อบบี้นี่สวยงามมากเลยนะฮะคุณผู้ชม นี่มีที่นั่งรออะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านขวามือนี่จะเป็นเคาน์เตอร์เช็คอินนะครับ มาเดี๋ยวเราไปเช็คอินกันดีกว่า จะได้รีบขึ้นห้องกันครับ ได้คีย์การ์ดมาแล้วเช็คอินเรียบร้อย Prince Hotel นะฮะ ได้ห้องเบอร์ สามห้ ศูนย์ห้า วิวน่าจะสวยมากเลยเชฟ ว้าว แต่ว่าล็อบบี้นี่คืออลังการมากเหมือนเราอยู่ในทะเลเลยอะมีเรือสำเภาด้วย ไม่ใช่สิ เรือปกติ <laughs> แล้วก็มีร้านค้าอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ เนี่ยนะครับคุณผู้ชมมีเรือด้วยอย่างเท่ โอ้โห เรือ Prince Hotel นะฮะ ขึ้นลิฟต์กันดีกว่านะครับผม ของเราอยู่ สามสิบห้า นะฮะ แล้วก็ห้องอาหารมื้อเย็นวันนี้เราจะไปกิน สามสิบเจ็ด นะครับ ตอนทุ่มครึ่ง Lake View Dining อันนี้ถึงห้องแล้วนะครับ สามห้าศูนย์ห้า เราเข้าไปดูกันดีกว่า โอ้โห เดี๋ยวมืดตื้อๆ <laughs> โอเค เข้ามาดูห้องกันนะครับ นี่ อันนี้ก็จะมีอะไรเอ่ย อ๋อ นี่เป็นตู้ไว้ใส่เสื้อผ้านะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะฮะ ว้าว ห้องน้ำเป็นยังไงบ้าง เข้าไปดูซิ อันนี้จะเป็นห้องส้วมนะฮะ แยกกับตัวห้องอาบน้ำ โอ้โห ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม แล้วก็ตรงนี้ก็คือจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง <laughs> มีอ่างล้างมือให้นะฮะ แล้วก็มีพวกผ้าเช็ดตัวไดร์เป่าผม แล้วก็มีผ้ามาให้เยอะมากเลยนะครับ สวัสดีครับเชฟ ไปต่อนะฮะ แล้วเราก็ปิดประตู เอ้ย ไม่ใช่สิ เปิดประตู แต่ว่าอันนี้เป็นที่แขวนเสื้อ ว้าว ที่แขวนเสื้อหลบอยู่หลังประตูดีมาก ไม่เกะกะนะฮะ มีสองเตียงตรงนี้นี่คือใหญ่มากครับคุณผู้ชม โหดูดีนะ แล้วมีตู้เซฟนะฮะ ตรงนี้มันมีเบนช์นะครับ ถามว่าทำไมมันจะต้องมีโซฟาวางอย่างนี้ เพราะว่าริมหน้าต่างฮะ มันคือวิวของ lake biwa นั่นเอง ไปดูกัน ทันไหมวันนี้ หนึ่ง สอง สาม นี่เลยครับผม วิวมองออกมาจากห้องเป็นวิวนี้เลย ทะเลสาบบิวะ โอ้โห อลังการงานสร้างก่อนพระอาทิตย์ตกดินครับผม ไม่น่าเชื่อเรามาทันวินาทีสุดท้าย <laughs> ก่อนพระอาทิตย์จะตกนะฮะ แล้วนอกจากนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นโต๊ะอีกนะครับ มีกระจกนะฮะ แล้วก็มีโคมไฟ มีทีวีอะไรตรงนี้ มีตู้เย็นนะฮะ ตู้เย็นนี่ค่อนข้างใหญ่เลยนะฮะ นี่ ว้าว มีเครื่องดื่มมาให้ด้วย แล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย ก็จะมีแก้วชา แก้วน้ำมาให้ แล้วก็มีชามาให้นะฮะ แล้วชั้นที่สองล่ะ อันนี้ก็จะมีเป็นกาแฟสำเร็จรูปมาให้อีกเช่นเดียวกันนะครับผม เฮ้ยเยี่ยมเลย แล้วก็ที่นี่มีบริการนวดด้วยนะฮะ สี่สิบนาที สี่พันสี่ร้อย เยน หกสิบนาที หกพันหกร้อย เยนนะครับ โห โดนอะ แต่ที่โดนกว่าคือวิว แล้วฝั่งนี้ก็จะมีเก้าอี้ให้อีกนะฮะ แล้วก็มีโต๊ะ มีเครื่องดื่มให้เป็นน้ำเปล่าให้มาสองขวดนะครับ โอ้โห แต่ห้องอะใหญ่มากเลยครับเพื่อนๆ ใครที่แบบนะ อยากจะมาพักผ่อนที่นี่น่าจะพักผ่อนได้เต็มที่เลยใช่ไหมเชฟ
ใช่แล้ว
เยี่ยมเลยนะครับผม พูดแล้วก็พูดอีก ขอพูดซ้ำอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าวิวนี่มันแบบ โอ้โห กระจกมันใหญ่มากเลยอะ แล้วคือนี่คือทะเลสาบบิวะที่ดังที่สุดในจังหวัดนี้แล้วด้วยนะฮะ หลังจากที่เราเข้ามาสำรวจห้องพักนะฮะ ต้องบอกว่าแบบ เฮ้ย วิวที่นี่ชนะเลิศมากเลยอ่ะ บอกตรงๆ จังหวัดนี้ก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นนักนะฮะในหมู่นักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใครที่มาทางภูมิภาคคันไซนะครับ ก็จะนึกถึงตัวโอซาก้า เกียวโต โกเบ นะฮะ ฮิเมจิก็คือจังหวัดเฮียวโกะอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วจังหวัดชิกะเนี่ยก็อยู่ในภูมิภาคคันไซด้วย แต่ถ้าเกิดพูดถึงความดังเนี่ยในภูมิภาคนี้ทั้งหมดนะฮะ เอามีวากายามะอีกที่หนึ่ง รู้สึกว่าจังหวัดชิกะเนี่ยจะได้รับความนิยมน้อยที่สุดนะฮะในหมู่นักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับ ยังไงก็ลองเปิดใจดูเผื่อว่าเฮ้ยเราไปเที่ยวคันไซมาครบแล้ว ลองมาที่ทะเลสาบบิวะดูนะครับ อ่าก็ถือว่าโรแมนติกไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ตอนเช็คอินเนี่ยเขาก็คืออ่าพนักงานเขาแจ้งมานะครับ เพราะว่าพอดีจองที่พักมาแบบพร้อมอาหารเช้าแล้วก็อาหารเย็นนะครับ อาหารเช้าโอเคแหละก็คงเป็นบุฟเฟ่ธรรมดาไม่ได้มีอะไรนะครับ แต่ว่าห้องอาหารเช้าเนี่ยจะเลือกได้สองชั้นนะครับ ชั้น สามสิบเจ็ด กับชั้น สามสิบแปด ห้องอาหารคนละที่กัน แต่ว่าเขาบอกว่าอาหารที่จัดเตรียมให้เป็นอาหารเช้าเนี่ยเหมือนกันทั้งสองชั้นนะครับ ให้เราเลือกชั้นไหนก็ได้นะครับ ส่วนอาหารเย็นในค่ำคืนนี้เนี่ยก็คือจะเป็นชั้น สามสิบเจ็ด นะครับ เป็นร้านอาหารบุฟเฟ่ต์รีสอร์ท บิโอนานะครับผม ก็เขาบอกว่ามันจะเป็นห้องอาหารบุฟเฟ่ที่กระจกนะฮะริมตรงร้านอาหารเนี่ยก็จะเห็นวิวทะเลสาบบิวะนะครับ แต่น่าเสียดายฮะพอดีรถมันติดทำให้เรามาถึงช้ากว่ากำหนดตั้งสองชั่วโมง ก็เลยทะเลสาบอาจจะมองไม่เห็นเพราะอะไรเพราะข้างนอกอ่ะมันมืดตื้อๆแล้วนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวลองไปดูกันว่าอาหารเย็นจะเป็นยังไงนะครับ ด้านหน้าห้องอาหารนะครับบิโอนานะครับโหมองข้างในก็สวยเลยนะเนี่ย อาหารมาเรียบร้อยเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะครับผม เราตักมาเพียบเลยนะฮะ ก็จะเป็นแนวแบบ อเมริกัน ญี่ปุ่น มีจีนด้วยนะครับ อันนี้คือทีเด็ดฮะ roast beef อื้อหือหยิบไม่อั้น แล้วนี่คือมีไก่ทอดซอส อะไรก็ไม่รู้ดำๆ น่าจะอร่อยนะฮะ มีสปาเกตตี้ มีอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ มีปลาหลากหลายชนิด แล้วก็มีโซเมนปลาซาบะนะฮะ มีซูชิ อันนี้ครับ มีชาบูเขาต้มให้แล้วด้วย สบาย หยิบกินอย่างเดียว เลิศ ของเอ็มก็จะคล้ายๆกันนะครับ ใช่ไหมเชฟเอมี่ เย่ จัดไปนะครับ มื้อนี้เสียดายเนี่ยที่บอกคือเรามามันมืดไปหน่อยอ่ะ ไม่งั้นกระจกทั้งหมดเนี่ยก็คือจะเป็นวิวทะเลสาบบิวะนะครับ แหม่ เซ็งเลย แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไว้มาดูวิวตอนทานอาหารเช้าแล้วกันนะฮะ ตอนตอนนี้มื้อเย็นอิตาดากิมัสก่อนนะครับ ว้าว น่ากินมาก เสร็จของคาวแล้วก็ต้องของหวานกันบ้างนะครับ มีมากมายนะฮะ อันนี้จะเป็นแพนนาคอตต้านะครับ เขาบอกว่าใส่สาเกมาด้วย เฮ้ย มึนแน่เลย แล้วก็มีวาราบิโมจินะครับ นี่ แล้วก็มีโมจิอีกแบบหนึ่ง ที่จริงมันจะมีผลไม้ มีเค้กอะไรอย่างงี้อีกนะฮะ ก็สามารถเลือกไปรับประทานได้นะครับ ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วิวฝั่งนี้นี่คือแบบอลังการงานสร้างมากฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน
เห็นเมืองชัดมาก
ว้าว เห็นเมืองชัดมากเลยใช่ไหมเชฟ แบบวิวสวยงามมากเลย โอ้โห อันนี้คือฝั่งตรงกันข้ามกับฝั่งทะเลสาบนะฮะ เพราะว่าตึกที่ปริ้นเนี่ยสูงที่สุดแล้วแหละ มันก็เลยเห็นวิวชัดเหมือนกับว่าเป็น observation deck ไปในตัวด้วยนะครับ หลังจากที่เราทานอาหารเย็นเสร็จแล้วนะครับ เราก็ลงมาช้อปปิ้งต่อนะครับ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยมีมันเป็น convenience store แล้วก็เป็น souvenir shop ด้วยนะครับ แล้วก็โรงแรมนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ มี Smart Exchange นะครับ ให้ได้แลกเงินได้ แต่ rate อันนี้จะแย่หน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดฉุกเฉินก็สามารถแลกเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ เชฟเจอเพื่อนนะครับ นี่ น้องนก น้องนก นี่ชื่อ Prince Neo นะฮะคนนี้ ก็อันนี้มันจะมีเหมือนคาเฟ่นะฮะ ชื่อ Port Neo ด้วย แต่ตอนนี้ปิดแล้วนะครับ แล้วก็จริงด้านข้างโรงแรมนี้โรงแรมใหญ่นะ มันก็จะมีแบบเป็น Convention Hall ด้วยนะครับ มีห้องจัดแสดงอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะฮะ จัดเลี้ยงอะไรเงี้ย เนี่ยแล้วดูฝั่งนี้นี่คือแบบอลังการงานสร้างมากเลยนะฮะ โซนล็อบบี้ โห ใหญ่โตมาก แล้วก็เปิดไฟสว่างนี่คือสวยงามมาก มีน้ำพงน้ำพุอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ อันนี้ครับที่ร้าน souvenir มีขายด้วยอ่ะ เป็นครีมแซนด์วิชนะฮะ ของ Prince Neo Kung นะฮะตัวนี้ นอกจากนั้นนะฮะ ยังมีเป็นแบบเหมือนพวงกุญแจ โอ้โห นก Prince Neo Kung อีกแล้ว นี่เขาปั้นมัสคอตตัวนี้มากเลยที่นี่ เชฟช้อปปิ้งสนุกเลยนะครับผม นี่ พอรู้ว่าถ่ายปั๊บรีบเดินมาเลย <laughs> เดี๋ยวหาว่าช้อปปิ้ง <laughs> ซื้อที่ลอกสิวเซียนนะฮะ เยี่ยมเลยนะฮะ นี่มีโมจิมาหาเราด้วย เนโกเตรุโอ้ยโมจิตีนชมพูเหมือนเป๊ะเลยเนี่ย ดูสิ น่าโดนมาก <laughs> กินตีนแมวนะฮะ มีของขายเยอะเลยนะฮะ ทานุกิก็มีนะเนี่ย เป็นคู่เลย ทานุกิน่ารักมากนะครับ โอ้ยนี่ของจริง original ทานุกิเหมือนในเกมเลย <laughs> นี่เมื่อกี้เราก็ไปช้อปปิ้งมาเพิ่มนะฮะ เป็น magnet นะครับ นี่สัญลักษณ์ของที่นี่เลย น้อง hikonyan นะฮะ แล้วก็ปราสาทฮิโคเน่นะครับ น่ารักเป็น magnet นะฮะ ใครสะสม magnet ห้ามพลาดเลย นี่หมุนได้ด้วย <laughs> เก๋มาก คุณผู้ชมนี่ เรามีเค้กด้วยเพราะวันที่เรามาพักเนี่ยนะ เป็นวันเกิดเชฟเอมมี่ ก็เลยจัดเค้กหนึ่งก้อนให้เชฟหน่อย
เฮ้ยน่ารักจังเลย
Happy Birthday to Chef Amy นะครับ นี่
ขอบคุณครับ
และนี่มีอ่าไม้ขีดไฟด้วยนี่ จัดการเองบริการตัวเองนะครับ
โอ้ย
<laughs> ทำไมไม่ติด <laughs> นี่คือโรงแรมเขาก็จะจัดให้นะ
ว้าว
ทั้งไม้ขีดไฟทั้งเทียนเขาอะไรมาให้หมดเลยนะครับเป็นเซต
ไม่น่าจะได้มันดูเปียกอ่ะ
อ่ามันเปียกเหรอ
ช่างมันไม่ต้องแล้ว
อ่าช่างมัน เดี๋ยวมาเดี๋ยวจักลองหน่อย
Happy birthday
<laughs>
เวลา <laughs> ล่วงเลยไป <laughs> จุด ไม่ไฟไม่ได้
กี่อันแล้วเนี่ย มีทิ้งไปสองสามอันแล้วด้วย นี่มันกลิ่นไหม้มันมาแล้วนะเนี่ย
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องใช้
ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็มาอวยพร Happy Birthday เชฟเอมี่ในวันนี้พอดีเลยด้วยนะครับนี่อยู่ที่ชิกะพอดีนะฮะที่ Prince Hotel นะครับ ขอบคุณสำหรับเค้กมาก
อร่อยมาก
<laughs> อร่อยมากเชฟการันตีเว้ยเยี่ยมเลยนะครับ ก็โอเค เอาเป็นว่าจบวันนี้เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะนอนก่อนพักเอาแรงนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ผมจะมาเปิดห้องให้ดูแล้วมาดูวิวกันว่าทะเลสาบบิวะ ตอนเช้ามันสวยขนาดไหนกัน Good morning ครับทุกคนดูวิวครับโหที่ห้องนี่คือแบบโอ้โหเห็นวิวทะเลสาบสวยงามมาก แล้วทุกคนก็จะได้เห็นนะฮะความยิ่งใหญ่ของทะเลสาบบิวะ เป็นเช้าที่สดชื่นมากๆแน่นอนที่นี่ใครที่ตื่นมาแล้วลองเปิดม่านดูนะครับ นี่เอาจริงๆถึงแม้ว่าเป็นวันที่แบบฟ้าไม่ได้ใสนะฮะก็ยังสวยงามนะฮะที่นี่ แล้วก็เท่าที่สังเกตดูทุกห้องที่เนี่ยก็คือจะเป็นวิวทางฝั่งทะเลสาบหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวฮะวิวนี้นี่คือแบบได้ทุกห้องแน่ๆ โอ้โห เด็ดชอบมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เราไปทานอาหารเช้ากันต่อดีกว่านะครับ พอดีอ่าตื่นสายก็เลยไปทานอาหารเช้าชั้น สามสิบแปด ไม่ทันละ เหลือชั้น สามสิบเจ็ด นะครับ ที่เดียวที่เราทานอาหารเย็นเมื่อวานนี้ โอเค ไป ไปดูอาหารเช้ากันครับโอ้ยมีอะไรด้วยเชฟ ว้าว
โยเกิร์ต
โยเกิร์ตนะฮะ
แต่ใส่ถ้วยซุปอะ
อาดีมากเลยนะครับ ที่นี่มันก็จะเป็นลายอาหารบุฟเฟต์นะฮะ ก็คือแบบอาหารเช้าก็จะเป็นลายเดียวกันกับเมื่อเมื่อคืนนี้นะฮะ ก็จะแบบยาวๆไปทางฝั่งนั้น แล้วก็คุณผู้ชมก็จะเห็นวิวด้วยนะครับ ลายขนมปังเยอะมากเลย แล้วก็มีอันนี้ฮะ Mango and Mint ไม่รู้คืออะไร เอาไปลองชิมดีกว่า นี่หนึ่งชิ้นครับ มาแล้วอาหารเช้านะฮะ อันนี้คือจะไปตักจากลายอาหารนะครับ ลายอาหารมีเยอะเลยนะฮะ เพราะมีสองฝั่งนะครับผม ก็มันจะแยกโซนกันอยู่นะครับผม แล้วดูกันว่าตักอะไรมาบ้าง เบคอน แฮม อ่า เฟรนช์ฟราย potato นะฮะ แล้วก็มีไส้กรอก มีขนมจีบด้วยนะฮะ แซลมอนนะครับ แล้วก็นี่ ไข่ดาวข้างในแบบเหลวๆ <laughs> แล้วก็มาพร้อมเบคอนอีก แล้วก็มีซุปด้วยนะครับผม แล้วก็มีสลัดผัก มีอะไรอย่างงี้ของเชฟเอ็มก็จะคล้ายๆกันนะฮะ อุ๊ย นี่มัน scramble egg ไม่ใช่ ไข่ ไข่คน
ออมเล็ตออมเล็ต
ออมเล็ตเออ <laughs> scramble egg เนี่ยนู่นแล้วก็นี่ออมเล็ตนี่เอ็มกินไข่สองอันเลยเนี่ย สุดยอด อื้อฮือ แล้วดูวิวครับผม ว้าว สุดยอด สวยงามมาก รับประทานอาหารเช้าท่ามกลางวิวของทะเลสาบ เป็นอะไรที่ฟินสุดๆไปเลยนะครับเช้านี้ เรากลับมาที่ห้องแล้วคุณผู้ชม พอดีมีเรือชื่อดังนะฮะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่ นั่นก็คือเรือมิชิแกนนะครับ ซูมให้ดูนี่ เรือลำนี้เลย อุ๊ย ออกพอดีเลย โอ้โห ใครที่แบบสนใจร่องเรือในทะเลสาบบิวะนะฮะ ก็จองเรือมิชิแกนอันนี้ได้นะครับ โอ้โห อันนี้คือเมื่อกี้เขาเขาจอดรับคนขึ้นที่ท่าเรือหน้าโรงแรม Prince Hotel เลยนะเนี่ย ทานอาหารเช้าขึ้นมาเก็บของที่ห้องนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้วนะครับ ก็โอเคต้องบอกเลยว่านอนหลับสบายอาหารเช้าอร่อยดีนะครับ แล้วก็โอเค หลายๆคนอาจจะถามว่าเอ๊ะชิชิกะเนี่ยที่เที่ยวมันยังมีอะไรอีกนะครับ จริงๆมันยังมีอีกหลายที่เลยนะฮะ อย่างเมื่อกี้นี้ที่เห็นก็คือล่องเรือนะฮะที่ทะเลสาบบิวะ หรือว่าขึ้นไปชม Biwako Terrace นะครับที่ Biwako Valley นั่นเองนะครับก็คือจะขึ้น ropeway ไปด้านบน มันก็จะมี terrace ให้ชมวิวนะครับ ส่วนหน้าหนาวตรงนั้นก็จะเป็นลานสกีนั่นเองนะครับผม นอกจากนี้มันยังมีวัดมีศาลเจ้าอีกรอบๆอีกหลายแห่งเลยที่น่าสนใจนะครับผม แต่ว่าวันนี้เวลาหมดแล้ว เพราะว่าจะต้องตรงไปที่โอซาก้าเพราะว่าวันนี้จะเปลี่ยนที่นอนและคืนต่อไปจะไปนอนที่โอซาก้ากันนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะตรงไปที่โอซาก้าเดี๋ยวจะแวะห้างข้างๆก่อนนะครับนั่นก็คือห้าง อีออน Mall อยู่ใกล้ๆกับโรงแรมนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าที่ห้างมีอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้ครับผม อีออน Mall โอ้โห ใหญ่มาก ถึงแล้วคุณผู้ชมนะครับ ก็คือมันจะมีห้าง อีออน อยู่ข้างๆนะฮะ อันเริ่มเทิ่มเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้มันจะเป็น อีออน แบบชั้นเดียวจิ๋วๆนะฮะ แต่ว่ามันจะมี Book Off อยู่ด้านในนะฮะ ใช่ๆๆทั้งนั้นแหละ เป็น Book Off นะครับ Hyper Bazaar นะครับผม นี่ แล้วก็นี่ฮะ Hyper Golf นะครับ Hyper Fit แล้วก็จะมีพวกร้านเครื่องขายเครื่องอุปกรณ์กีฬานะครับ เสื้อผ้ากีฬา แล้วก็ร้านกอล์ฟด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราแวะเข้าไปดูกัน Book Off ที่จริงมันเป็น Book Off นะฮะ แล้วมันก็จะเขียนว่า Sun Music Hyper Bazaar นะครับ ก็ฝั่งนี้ก็จะสงบกว่านะครับ เพราะว่าถ้าใครอยากช้อปปิ้งห้างแบรนด์ปกติก็คือ อีออน ฝั่งนั้นก็คือใหญ่มากนะครับ เข้ามาก็เจอเลยนะครับ Sun Music Hyper Bazaar Book Off โอ้โห ใหญ่มาก แล้วก็เรียบร้อยมากเลยนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเริ่มด้วยแบบพวกเครื่องแก้วต่างๆนะครับ พวกงานเซรามิก งานแก้วอะไรเงี้ยนะฮะ เฮ้ย แต่นี่อย่างเท่เลยอะ โห เท่มาก เนี่ยมีขายเต็มเลยนะฮะ นี่แม้แต่แบบ Coffee Siphon เผื่อใครไปดริปกาแฟเองฮะ อืม จัดไป มีแก้วด้วยนะ อ๋อ นี่นี่มี
สตาร์บัค
Starbucks บาหลี
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย Starbucks ซีดี ซานดิเอโก อเมริกาก็มีนะฮะ
อืม
ว้าว <laughs> สุดยอด ธรรมดาที่ไหนแล้วเนี่ย อื้อหือ ของเยอะ อันนี้น่ารักมากเลย เอาไว้ใส่ขนมนะฮะเพื่อนๆ ว้า เฮ้ย อันนี้มันโคมไฟนี่ อ๋อ นี่มันโซนของตกแต่งบ้านนะ ก็จะมีเยอะมากเลย อุ๊ย นาฬิกาแมวนี่ก็น่ารักนะเนี่ย โอ้ แปดร้อยห้าสิบ เยนเอง ไปมองหากระเป๋าเดินทางใหม่นะฮะ นี่ อ๋อ ตรงนี้กระเป๋าเดินทางเพียบเลยนะครับ สุดยอด ว้าว เยอะมากเลยนะฮะ แล้วก็โซนเสื้อผ้านะครับ ก็ใหญ่ไม่แพ้กัน อันนี้อะไรอะ กระเป๋านิชินครับบะหมี่ถ้วย <laughs> น่ารักไปป่ะเนี่ย แล้วก็มีพวกรองเท้าอะไรขายด้วยนะครับ ว้าว มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะฮะ มี Nike ด้วยนะครับ นี่ มีแบรนด์ชั้นนำ มีสภาพดีๆอยู่เลย อืม สเกลที่นี่ต้องบอกว่ายังใหญ่อยู่นะฮะ จำได้เคยมานานมาแล้วนะครับ ก็ยังใหญ่เหมือนเดิมเลย อันนี้โซนซินเวเนียนนะฮะ น่ารักมากเลย เดี๋ยวนี้เหมือนราคามันลงมาอีกนะฮะ กับของสะสมซินเวเนียนต่างๆมากมายนะครับ เนี่ย โอ้โห อันนี้แบบซานริโอก็มีนะฮะ นี่โปเกมอนก็มี จัดไป แล้วก็ตรงนี้มันโซนดิสนีย์นี่ครับผม นี่ มีพวกแบบ บัซไลท์เยียร์นะฮะ คิวพอสเก็ตดิสนีย์นะฮะ อะไรอย่างเงี้ยเต็มเลยนะฮะ Frozen อ่า นี่ Star Wars ก็มี โอ้ มีหลายอย่างอยู่นะเนี่ย เนี่ย อย่างนี้ก็ตัวใหญ่อยู่ Star Wars Rogue One เฮ้ย ตัวเบิ่มเลยอะ ว้าว นี่ Obi-Wan ใช่ไหม Obi-Wan Kenobi ตอนหนุ่มๆ เหมือนเชฟจะชอบมาหาของในถุงนะฮะ
เหมือน เหมือนเหมือนที่เราหนีบตุ๊กตาอะ
อ๋อ เออ เหมือนที่ในตู้หนีบใช่ไหม
ใช่ที่เราเคยหนีบได้
อันนี้มันแค่เท่าไหร่ สี่ร้อยสี่สิบ
สี่ร้อยสี่สิบ
เอ้ย แล้วหนีบถูกกว่าว้า
ใช่
ว เย้ รวมไปถึง Animator ก็มีขายนะฮะ หลายตัวเลยนะฮะ อยู่ตรงโซนตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็แบบนี้ก็มีนะแบบกล่องนะครับ หรือใครอยากดูของในตู้หน่อย นี่ ของเทพๆก็มีนะครับ โอ้โห โกคู โงกุล อันนี้เท่มากเลย ซุปเปอร์ไซย่าร่างสามนะฮะ นี่ โอ้ย แล้วพิคโคโรตัวนี้มันเริ่มเลยอ่ะ ห้าพัน เยน โอ้โหดๆ นี่ ของเพียบ มาดูในซอยนี้กันดีกว่านะครับ ซอยนี้ก็จะแบบขายของเพียบ พวก figure ต่างๆนะฮะ จากตู้หนีบ งานจับฉลากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่ อันนี้โซนวันพีซแล้ว ว้าว ดราก้อนบอลก็มี โซนดราก้อนบอลนะฮะ แล้วอันนี้มีโตเกียวรีเวนจ์ มีอะไรอย่างงี้ด้วยนะ โห เพียบเลยอะเพื่อนๆ พอทะลุร้าน Book Off ออกมานะฮะ ก็จะเป็นร้าน เซ บี โอ Sport และขายพวกอุปกรณ์กีฬานะครับผม นี่มีเป้ อุปกรณ์เดินป่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่มีหมวกเดินป่า มีกางเกงขาสั้นอะไรอย่างงี้ ช่วงนี้มันหน้าร้อนนะ อันนี้อะไรเคลียร์สต็อกด้วย โอ้โห ตัวละแค่ สองสามพัน เยนนะฮะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี
อืม
อ๋อ นี่คือโซนกอล์ฟนะครับ นี่ อันนี้คือโซนกอล์ฟทั้งหมดเลยนะครับ โอเค สาขานี้นะฮะ Book Off ไม่ได้ใหญ่มากมายนะครับผม เพราะฉะนั้นเราเดินแป๊บเดียวพอนะฮะ แล้วก็ข้างๆเป็น อีออนมอลล์ ห้างใหญ่ แต่เผอิญวันนี้วันเสาร์รถเยอะ เราก็เลยจะเดินไปนะครับ ตากแดดสังเคราะห์แสงนิดนึงนะครับ
เรารับวิตามินดีเราไม่ใช่พืชนะครับ
เออ โอเค รับวิตามินดี เพื่อจะได้ผิวจะได้เปล่งปลั่งนะฮะ หรือดำก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
อาจจะมากเกินไปแล้ว
<laughs> เดี๋ยวไปหาข้าวเที่ยงทานกันในห้างกันดีกว่า จะได้ดับร้อนด้วยนะครับ เข้ามาในห้าง อีออนมอลล์ แล้วนะฮะ ห้างนี้มี สาม ชั้นนะครับ แล้วก็มี อ่าร้านขายของมากมายเหมือนแบบฉบับห้างอีออนมอลล์นะครับห้างนี้ต้องบอกว่าสเกลคือใหญ่มาก ใหญ่แบบสุดๆไปเลยนะครับผม แล้วก็หวังว่าจะมีอะไรให้เรากิน อันนี้ร้านที่วัยรุ่นชื่นชอบเพราะเสื้อผ้าถูกมากนะครับ We go นะครับผมแปลว่าพวกเราไป เย้โอ้โห คนเยอะมากสุดท้ายแล้วก็เลยมากินร้านสเต็กนะฮะนี่ เมนูก็จะมีแบบสเต็กหลากหลายแบบนะครับ ให้ได้ชม นี่ ดูดิน่ากินทั้งนั้นเลยเห็นไหมฮะ น่ากินมากครับเพื่อนๆ มีสเต็กหลากหลายแบบ มีแฮมเบอร์กมีอะไรอย่างงี้นะฮะ แล้วก็เมนูแนะนำตอนนี้ก็คือจะเป็นลิ้นวัวครับผม สเต็กลิ้นวัว มาแล้วนะครับผมดูเมนูกันดีกว่า อันนี้เราจักเป็น Denver Steak นะครับ ส่วนของเอ็มเป็นสตูเนื้อนะฮะ โอ้โห น่ากินมากเลยดูสิ นี่คือกระทะร้อนๆนะฮะ เนื้อแดงๆฉ่ำๆอ่ะ ซูมให้ดู โอ้โห ขนลุกกินแล้วนะครับ แต่ตะกี้มันเรียบร้อยนะครับผมกับการเที่ยวจังหวัดชิกะ แต่ว่าต้องขออภัยเพื่อนๆจริงๆนะฮะ เพราะว่าเราไปได้ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าเวลามันจำกัดนะครับ แต่ถ้าเกิดใครก็ตามที่แบบว่าอยากจะมาเที่ยวจังหวัดชิกะที่จริงมันมีอะไรน่าเที่ยวอีกเยอะเลยนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะใครชอบ figure อีกฝั่งหนึ่งนะฮะของทะเลสาบบิวะเนี่ยมีไคโยโด Figure Museum ด้วย โอ้โห เห็นดูจากรีวิวมาเขาบอกว่าเด็ดมาก ถึงแม้ว่าจะมีค่าเข้ารู้สึกประมาณ หนึ่งพัน เยนมั้งถ้าจำไม่ผิดนะฮะ แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดใครที่แบบชอบ figure ยิ่งของอ่าบริษัทไคโยโดแล้วด้วยเนี่ยห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเลยนะครับ แล้วนอกจากนั้นก็จะมีพวกแบบวัดศาลเจ้าอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็จะมีบิวาโกะวัลเล่นะครับ ก็จะมีขึ้น ropeway ขึ้นไปชม terrace ด้านบนของวิวทะเลสาบบิวาโกะนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดช่วงฤดูหนาวเนี่ยตอนนั้นก็จะเป็นลานสกีด้วย เรียกได้ว่าจังหวัดชิกะเนี่ยมีอะไรให้เที่ยวอีกเยอะมากนะฮะ ยังไงถ้าเกิดเดี๋ยวมีเวลามีโอกาสมาใหม่ จะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมใช่ไหมเชฟ <laughs> จัดไปครับผม แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราต้องเข้าโอซาก้ากันก่อนนะครับ เพราะว่าเรามีทริปที่จะไปเที่ยวโอซาก้ากันต่อนะครับผม แต่ว่าก่อนจากกันนะฮะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งสั่นระฆังด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ เจแปนมาเซ บ๊ายบาย